หรือเปล่า
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี มนิสาแก้วดีจ้ะพี่น้องจ้า
เนี่ยพู ด อยากพูด
น้องนรินทร์สิพาไปเลี้ยงควาย
พูด
เอา
อยากพูด
น้องนรินทร์จะจับกล้องให้แม่จ๋าเดินตรงๆนะ เออไปเออเดินตามตูดแม่แม่จ๋าจะไปปล่อยควาย เออ เออ เดินมา
สวัสดีพี่น้องจ๋า
อ้าวเก่งมาก
มาเลี้ยงควายกับแม่กันเถอะ ถ้าเลี้ยงพามาเลี้ยงควาย
เดี๋ยวแม่จะไปปล่อยควาย
ไปไปอีแม่จะไปปล่อยควายจ้า ไปเร็วๆ
คุยกับป้าลุงด้วย
ป้าลุงอีแม่จะพาไปปล่อยควายค่ะ รอแป๊บนึงนะ ป้าลุงอีแม่จะปล่อยควายออกมาแล้ว ให้พามาเลี้ยงควายจ้ะ
ยืนเฉยๆทีนี้ยืนเฉยๆนะยืนเออยืนตรงนี้แหละนี่เอามองแม่นี่แม่จะไปปล่อยควายนี่เออนี่แหละเอาตรงๆเดี๋ยวจะเห็นแม่ คุยกับป้าลุงรอแม่
สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ จะมา มาปล่อยควายเลี้ยงจ้า แม่จะปล่อยควายมากินหญ้า แล้วก็เอาควายเข้าคอก แล้วก็เอาควายอาบน้ำ ปลาลุงควายจะออกมาแล้วนะ ระวังตัวดีนะ เห็นไหมควายตัวเล็กออกมาแล้ว เห็นไหมไม่ใช่ไม่ใช่เห็นควายตัวเล็ก ควายตัวเล็ก ไปเราเห็นควายตัวเล็กไหม มันจะมาหาหนู สวัสดีค่ะ อืม ควายตัวเล็กมาหาแล้ว นี่ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งดึง
นี่โบตัวใหญ่ก็เข้ามา นี่ นี่สวัสดีพี่น้องแก้มแก้มมันหลายมาก
เก่งจังเลย
นี่
มาให้แม่จ๋าถือ
นู่น
โอเค วายป้าลุงเวียนหัวละ
ไม่ลุงเวียนหัว
<laughs> ป้าลุงเวียนหัวแล้วน้องนรินทร์
อารินคุยกับป้าลุงได้
เก่งค่ะไปทีนี้พาป้าลุงไปเลี้ยงควายโอ้ย
ป้าลุงนรินจะพูดป้าลุงไปเลี้ยงควาย
เอออาพาป้าลุงพูดอ่ะพูด
ป้าลุงไปเลี้ยงควายกันเถอะแม่จะพาไปเลี้ยงควาย
ไปไล่ตัวนู้นหันหน้ามาเร็วๆ ไปเร็วๆ หันหน้ามาหาเพื่อนมันนี่
เจ้าควาย ป้าลุง มาเลย
ไปไล่ข้างหน้ามันลูกไปไล่ลัดหน้ามันลัดหน้ามันให้มันมามาทางนี้ เออเก่งมาก
พี่น้องควายตัวใหญ่ มาแล้วนะจ๊ะ นี่จับได้ด้วยนะ
เออพอทีนี้พอ
จะให้พ่อลุง
เออไปป้าลุงก็เดินตามไปด้วย
จับป้าลุงเวียนหัวแล้วอีแม่จับป้าลุงเกินไป
เออนลินพาป้าลุงเดินเร็วป้าลุงก็เวียนหัว
อีแม่จับป้าลุงเวียนหัว
<laughs> เหรอ
ใช่ จะบอกว่าลินอยู่ stop ใช่
เอาจะหยุด stop ทำไม
stop โอเคไปไม่ได้อยู่ stop
เอาหยุดไม่ได้แล้ว
เฮ้
หนูระวังลูก
ไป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  ไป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  ไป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  ลาลา ลาลา ลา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 ไม่ได้ลืมปิดโทรศัพท์
แม่ปิดให้แล้ว
ลาลา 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 นั่นเป็นควายที่ใจ ปึ้งปึ้ง
ฝนคือสิตก ฝนเหมือนจะตกเลย
เจ้าควายมันไป
เออ ไปไปกินหญ้า
ไปกินหญ้าเหรอ
อืม ให้มันเล็มหญ้า
เงินริมหญ้า
เอาสตรอเบอรี่มากับใครนู่น
ฮะ
นู่นสตรอเบอรี่มากับใคร
นะ
นู่นไงนอนอยู่กลางถนน สตรอเบอรี่พี่โม
เพื่อนอยู่ใกล้ให้หนูเหรอ
นี่ไงสตรอเบอรี่มากับใครเอ่ย
เออรีบมากับพี่โม
เหรอ
แล้วจะปอเบอรี่อ่ะ
ฮะนี่ไง
จะปอเบอรี่พี่โม
อืม
จะปอเบอรี่
เออรู้แล้ว
จะปอเบอรี่จ๊ะ นี่นี่
ไปจับมันนะลูกนะ
นะมันไม่กัดหนู
เหรอ
มามาทางเนี้ย
มาทางนี้อะไรมารัดควายมันจะเข้าสวนยาย นี่ไปรัดมันตรงที่เดิมเราเลี้ยงอ่ะ มันจะเข้าไปกินหญ้าควายเอ้ยเข้าไปกิน ผักยาย นู่นไงเห็นไหมมันดิ่งดิ่งไปแล้วนู่น
ไม่จ้าโดนหญ้ามันเจ็บ
เจอกันคลิปหน้าพี่น้องจ้าเลี้ยงควายสะก่อน
ไม่จ้าโดนหญ้ามันเจ็บไหม
อนาลินข้ามอ้าว
ฮัลโหลบ๊ายบายกลับบ้านแล้วนะ
ฝาก
ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ได้ดีด้วยนะบ๊ายบายสวัสดีครับ